KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิกๆ
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับคำถามว่าเส้นดำบนหลังกุ้งคืออะไรกันแน่ แล้วต้องเอาออกไหม เคยสงสัยกันไหมคะว่าเส้นเล็กๆสีดำยาวตั้งแต่หัวถึงหางของกุ้งมันคืออะไรกันแน่ หลายคนที่นำกุ้งมาปรุงอาหาร ไม่ว่าจะกุ้งทะเลธรรมชาติ กุ้งแม่น้ำ หรือกุ้งเลี้ยง ก็ต้องใช้มีดกรีดดึงเส้นดำที่หลังกุ้งออกก่อนทุกครั้ง บางคนบอกว่ามันคือขี้กุ้ง บางคนบอกว่ามันคือเส้นประสาทของกุ้ง หรือคือเส้นเลือดของกุ้ง จริงๆแล้วมันคืออะไร กินได้หรือไม่ควรกินกันแน่ แท้จริงแล้วมันคือลำไส้ของกุ้งค่ะ หลังจากที่กุ้งกินอาหารเข้าไปในแต่ละครั้ง กระเพาะอาหารที่อยู่บนหัวของกุ้งจะย่อยอาหารและส่งต่อมายังลำไส้ที่ลากยาวบนหลังกุ้ง ดังนั้นสีดำๆที่เราเห็นกันนั้นก็คืออาหารที่กุ้งกินเข้าไป และถูกย่อยจนละเอียด หรือที่เราเรียกกันว่าขี้กุ้งค่ะ ฟังดูอีๆใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นของเสียจากกุ้งทุกคนก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ สิ่งนี้กินได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ แม้ว่าจะกินในปริมาณมากติดต่อกันเป็นเวลานาน แต่สิ่งที่ทำให้ใครหลายคนอาจไม่ปลื้มหากไม่ดึงลำไส้ของกุ้งออกไป ก็คือรสชาติความอร่อยของเนื้อกุ้งค่ะ สายกุ้ง lover น่าจะพอจับสังเกตกันได้ว่า ถ้าเราไม่เอาเส้นกลางหลังของกุ้งออก เผลอเคี้ยวไปโดนเต็มๆ รสชาติรสสัมผัสของกุ้งจะแตกต่างจากปกติ เพราะลำไส้ของกุ้งมีรสขมและในบางครั้งก็รู้สึกสากลิ้นคล้ายกับเคี้ยวโดนเม็ดทรายละเอียดละเอียด เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปกินอาหารร้านไหน แล้วเจอเมนูกุ้งที่ไม่ได้เอาเส้นดำออกก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะมันกินได้หายห่วง ส่วนเรื่องรสชาติรสสัมผัสก็นานาจิตตังค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ
KRUA KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก